สวัสดีครับฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ วันนี้ก็จะพา ทุกท่านนะครับมา ดูวิธีการทำให้เปลือกหอยเชอรี่สวยงามนะครับ บ่อที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นบ่อที่ ไม่ได้มีสแลนกันข้างบนแล้วก็ ใส่น้ำน้อยนะครับทำให้ตะไคร่จับทุกตัวเลย นะครับ จริงๆสีเขาไม่ใช่สีนี้หรอกมองไปดูแล้วมันก็ไม่สวยงามนะครับเวลาใครก็มาดูงานก็ เหมือนสีมีแต่ตะไคร่อะเหมือนไม่ได้ดูแลไง เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายน้ำคราวหน้าถ้ามีวันหยุดเดี๋ยวจะมานั่งขัด ให้เขาเป็นสีเหลืองสวยนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยถ้านั่งขัดสงสัยจะเป็นวัน อันนี้จะพามาดูบ่อที่เราขัดไปแล้วนะครับสีมันจะคนละเรื่องเลยนะครับ สีเขาจะออกเป็นสีเหลืองหรือสีสนิมนะครับ จะไม่มีตะไคร่มาเกาะ ต้องคอยสังเกต ตอนนี้ก็ได้ทำหลังคาแล้วเพราะว่าทดสอบดูแล้วว่าถ้าเกิดใช้วิธีเนี้ยตะไคร่จะจับตัวหอย นะครับเพราะว่าเราใส่น้ำน้อยด้วยเพราะว่าค่าน้ำประปามันก็จะเยอะถ้าเกิดเราเติมน้ำมากๆเนี่ยมันก็ ค่าน้ำประปาในเมืองด้วยมันก็จะแพงหน่อย ก็ต้องใช้สแลนกันข้างบนแล้วเพราะว่าลดปริมาณแสงนะครับก็จะไม่ค่อยมีตะไคร่ อันนี้จะพามาดู หอยตัวใหญ่ๆนะครับที่ผมคัดเอาไว้นะครับ นี่5ตัว6ตัวนี่ลองขัดเล่นๆดูนะครับพอดีวันนี้ว่างไม่ได้ออกไปไหนก็เลยลอง เอามาขัดดูจากสีที่มันไม่สวยอ่ะเนี่ยเป็นลักษณะแบบเนี้ย แล้วพอมาขัดแล้วก็จะเป็นสีเหลืองอย่างที่เห็นนะเดี๋ยวผมจะขัดให้ดูนะนี่ลองคัดหอยที่ยังไม่ได้ขัดมาวางรวมๆกันแล้วเทียบกันดู นะเดี๋ยวจะทดสอบตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็ใช้แปรงอ่อนๆนะครับ ถูไปที่หลังเขานะขัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผิวเขาเป็นสีเหลืองอยู่แล้วเนี่ย มันจะมีพวก อะไรที่มากับน้ำมันก็จะไปจับที่เปลือก สามารถขัดออกได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาตัวนี้มันเป็นคราบที่เกิดจากน้ำนะครับจากน้ำที่เราใส่ไป จะทำให้เปลือกเขาสีเข้มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเปลือกเขาเป็นสีสนิมไม่ใช่สีเหลืองขัดยังไงมันก็ไม่ออกนะ มันก็ต้องเป็นสีสนิมนั่นแหละนี่ลองขัดดูเพราะว่าพื้นฐานก็เป็นสีเหลืองเวลาขัดไปมันก็จะสวย ลองมาดูตัวนี้ตัวเนี่ยพอขัดปุ๊บจะเห็นชัดเจนเลยว่าตัวนี้สามารถขัดต่อได้เพราะว่า มันไม่ใช่สีธรรมชาติของเขานะครับ เพราะว่ามันน้ำมันมีคลอรีนสูงด้วยนะครับประปาในเมืองด้วย มันจะทำให้ มีคราบ ต่างๆไปเกาะที่ตัวทำให้ตัวไม่สวยนะครับ แล้วเวลาเลี้ยงในน้ำประปาเนี่ยผมทดสอบดูแล้ว สีก็จะเข้ม เขาจะสร้างสีขึ้นมาเนี่ยตัวเขาจะเข้มมากนะครับ เพราะว่า มันมีคลอรีนไง เขาก็เลยทำให้ตัวเขาเป็นสีเข้มขึ้นนะครับเพื่อป้องกันหรือยังไงก็ไม่รู้นะ แต่พอไปอยู่ที่อื่นที่เป็นประปาหมู่บ้านน่ะ หรือว่าใช้น้ำคลองมาเลี้ยงเนี่ย สีก็กลับไปเป็นสีปกตินะครับสีสวยกว่าอยู่ในฟาร์มเราอีกนะครับจากลูกฟาร์มที่เอาไปนะ ตามไปดูเนี่ยสีก็สวยมากเลยแล้วก็ตัวใหญ่โตเร็วกว่าเราอีก นี่ก็จะนั่งขัดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าวันนี้ว่าง ตัวไหนที่ขัดออกก็จะสวยงามนะครับนี่ก็จะลองขัดให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ขัดได้นะสีก็ออกเป็นสีเหลืองแหละ รุ่นหลังๆนี่รู้สึกว่าจะตัวจะสวยนะครับเพราะว่าเริ่มรู้หลักแล้วว่าจะทำยังไงให้ตัวก็สวยนี่ลองเทียบดูนะครับ ทั้งหมดกี่ตัวนี่5 9ตัวแล้วขัดไป9ตัวนะครับสีก็สวย เดี๋ยวจะลองขัดให้หมด บ่อนี่แหละนะครับเวลาเรา มาดูเขาเนี่ยเวลาเปลี่ยนน้ำแล้วน้ำมันใสมันก็จะดูสวยนะครับเป็นสีทองสนิมมั่งสีเหลืองมั่งอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดปล่อยให้เป็นสีเนี่ยสีดำสีน้ำตาลแบบเนี้ยมันก็จะดูแบบ ไม่สวยเวลาใครก็มาดูงานก็จะดูแบบ เหมือนเราไม่ค่อยดูแลเขาอะ นี่ พอขัดหมดทุกตัวแล้วนะครับขัดหมดทุกตัวแล้ว ก็ดูดีขึ้นหน่อยนะครับ น้ำที่ผมก็จะขุ่นๆหน่อยเพราะผม เอาดินเนี่ยละลายน้ำเสริมแร่ธาตุไปด้วยนะครับ ก็พยายามทำทุกทางนะไม่ให้เปลือกเขาเสียหายนะครับ ใช้แคลเซียมผสมน้ำมั่งใช้ดินผสมเข้าไปบ้างนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับเล็กน้อยๆนะครับช่วงสงกรานต์วันนี้ก็สวัสดีเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ